ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Thaimove Special Talk นะครับกับดรสมชายแสวงการ เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมมีเรื่อง ใหญ่นะฮะก็คือ ใน สำนักงานอัยการสูงสุดนั้นมีคณะกรรมการที่พิจารณา คดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับได้มีมติแปดต่อสองนะฮะที่จะไม่ อุทธรณ์คดีหนึ่งหนึ่งสอง ของคุณทักษิณ นะฮะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารมาก เพราะว่า ก่อนหน้านี้ครับประมาณต้นสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ทางอัยการ สูงสุดนั้นได้ไป ยื่นนะครับขอเลื่อนระยะเวลาต่อศาลนะฮะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่จะถึงนี้นะฮะว่าจะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์ อะไรอย่างไรกับคดีหนึ่งหนึ่งสองของคุณทักษิณ แต่เมื่อคณะกรรมการนะฮะ ซึ่งพิจารณาคดีหนึ่งหนึ่งสองของอัยการเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมเข้าใจนะฮะว่ามีมติว่าจะไม่อุทธรณ์นะในคดีหนึ่งหนึ่งสองทั้งๆที่คดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยอุทธรณ์ทุกคดีนะครับท่านผู้ชม และเรื่องนี้จะไปอะไรอย่างไรต่อกระทั่งนะครับในวันที่สามสิบ กันยายนนี้นั้นเป็นวันที่อัยการสูงสุดท่านเดิม ท่านจะเกษียณอายุนะฮะและก็จะมีอัยการสูงสุดพรุ่งนี้นะฮะวันที่หนึ่งตุลาคมจะมีอัยการสูงสุดท่านใหม่นะฮะก็มารับตำแหน่งนี้แทนนะฮะ เรื่อง การอุทธรณ์คดีหนึ่งหนึ่งสองของคุณทักษิณจะไปอะไรอย่างไรนะครับไปถามกับดรสมชายแสวงการพี่เอครับสวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีครับดรเวทินครับ
ครับ โอ้ยอีลงตรงนังพี่ทำไมทำไมมันมาถึงขนาดนี้ได้
โอ้ก็ก็มีฤทธิ์
<laughs> ฤทธิ์ใช่ไหมฤทธิ์อิดอิดโอ
<laughs> มีฤทธิ์เยอะมี มีฤทธิ์มี
้
เดชานุภาพของแกเยอะนะ
เออ
ผมเรียนว่าถ้าคดี หนึ่งหนึ่งสองเนี่ย กับบุคคลทั่วไปที่เป็นทั้งแดงทั้งส้มทั้งน้ำเงินและทั้งหลายเนี่ยนะครับ
อืมอืม
เป็นคดีทั่วไปเนี่ยนะครับ
อืม
ยืนยันว่าอุทธรณ์ทุกคดี
ผมไม่เคยเห็นไม่อุทธรณ์นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โดย
เว้นเว้นแต่
เออ
เว้นแต่คดีอื่นที่มันทำให้เกิด question มันแล้วแล้วผมยกไปเลยสำหรับอสสทุกท่านและวันหน้าควรแก้กฎหมาย
อืม
หนึ่งคดีคุณหญิงพจมานคดีอุทธรณ์ภาษี ไม่อุทธรณ์
ไม่อุทธรณ์เออใช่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 คดีคดีคุณคุณโอ๊ค
อ่า โอ๊คกรุงไทยคดีศาลทุจริต สองต่อหนึ่งองค์คณะเขียน คำคัดค้านสี่สิบสามหน้า หัวหน้าองค์คณะในศาลทุจริตเขียนคัดค้านมติ แต่ศาลทุจริตเนี่ยแม้ค้านคนเดียวก็ตก
อืม
ก็ผมไม่อยากบอกว่ามีการวางอะไรนะแต่อัยการไม่อุทธรณ์
อืม อืม
ไปดูคดีที่สามบอสกระทิงแดงไง
อา แต่ แต่อันนี้เนี่ยไม่อุทธรณ์แล้ว เป็นเรื่องเนี่ยอา
ติดคุกอ่าผมบอกไอ้ตัวอย่างทั้งหมดเนี่ยนะสามคดีนี้เนี่ยเป็นภาพพจน์ขององค์กรอัยการที่ทำให้
โอ้โฮ
ผมรู้สึกมากในฐานะอดีตกรรมาธิการคนหนึ่งที่พิจารณาพรบองค์กรอัยการ
อือ ๆ ๆ เออ ๆ
ว่าเฮ้ยกฎหมายที่เราเขียนเนี่ย เรายกระดับจากกรมอัยการ
อืม
ซึ่งผมไม่ได้ทำกฎหมายสมัยนั้นแต่ผมมาปรับปรุงเรื่องอำนาจของอัยการสองรอบ
ครับ อะฮะ
หนึ่งขยายอายุเป็นเป็นอัยการสูงสุดอายุเจ็ดสิบปีแล้วตอนหลังไม่ไหวอายุเยอะไปถอยกลับมาอีก
อะฮะ อะฮะ
ให้เหลือหกสิบห้าแต่ว่าหลังจากพ้นหกสิบห้าเราเป็นอัยการอาวุโสได้
ครับ
ล้อแบบเดียวกับศาลยุติธรรมเลย
อืม
เพราะยังเชื่อในความรู้ความสามารถ
อืม
มีสองหน่วยที่ข้าราชการ รับราชการได้ถึงอายุเจ็ดสิบ คือศาลยุติธรรม
กับ
และอัยการ
อัยการอา
เมื่อเรายกให้สูงเพราะเราต้องการให้อัยการเป็นอิสระ
อืม
แต่ตอนนี้กำลังเกิดปัญหาว่าอิสระ
จริงหรือเปล่า?
เกิน
<chuckles>
การตรวจสอบหรือเปล่า
เออ
ถึงเกิดกรณีบอสกระทิงแดงเกิดกรณีไม่อุทธรณ์ภาษีกรณีแบงก์กรุงไทย
อา
ไอ้นั่นก็ยังเป็นเรื่องไปตรวจสอบทุจริตอะไรว่ากันไป
แต่นี่มัน
เจอได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ก็บอกว่าเป็นอำนาจสุดท้ายเดือนสุดท้ายปีสุดท้ายที่จะขนถุงขนมกลับบ้านกันคนละสองร้อย
อืม ๆ อืม
สามร้อยถุง
อืม
ก็ว่าไป ต่อไปต้องแก้กฎหมายยังไงครับ ไม่ให้เป็นอำนาจของอัยการสูงสุดคนเดียวต้องเป็นรูปแบบองค์คณะแบบศาลยุติธรรมหรือเข้าที่ประชุมใหญ่
อืม อืม
แบบศาลฎีกา
อืม ๆ
หรือแบบศาลฎีกานักการเมืองที่ต้องตั้งองค์คณะขึ้นมาพิจารณา
อือฮึ
สามคนห้าคนเห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่ใช่อำนาจเดี่ยว
อืมอืมๆ อืม
อำนาจเดี่ยวเนี่ย
อืมแจกถุงขนมง่ายเหรอ?
มันมีทั้ง มันมีความที่บิดเบี้ยวง่าย
อา ๆ
เพราะถ้าคนดี อำนาจนั้นก็สร้างคุณูปการ
ความเที่ยงธรรม
ใช่ถ้าเป็นคนไม่ดี มันก็ทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
เดิมเนี่ยอาจารย์ผมท่านหนึ่งเคยเป็นอดีตอัยการสูงสุดผู้หลักผู้ใหญ่ นานแล้ว
อืม
ท่านก็บอกว่าให้อำนาจอัยการสูงสุดไว้ชี้ขาด กรณีชาวบ้าน เช่นขโมยซาลาเปาร้านสะดวกซื้อเพราะแม่ขายของอยู่ในนั้นไปให้ลูกเพราะลูกอด
อืม อืม
ขโมยนมในห้างสรรพสินค้าเนี่ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือชาวบ้านที่ไปทำผิดโดยไม่รู้
อืม
อิโนอิเนจริงเนี่ยนะ
อืม
บางครั้งศาลชั้นต้นตัดสินแล้ว อุทธรณ์ตัดสินแล้วก็ยกประโยชน์ให้จำเลย
อืม
อัยการก็ไม่ควรอุทธรณ์ให้ชาวบ้านเดือดร้อนอันนี้โดยหลักมันเป็นอย่างนั้นนะ
อืมๆๆอันนี้โดยเพื่อความเมตตาธรรม
เอาถูกต้องเพื่อหลักแห่งความยุติธรรมแต่ปรากฏว่ามันใช้ในกรณีชาวบ้านเนี่ยไม่ได้หรอก
อืม ส่วนทำไมประเทศเรามันชอบเป็นอย่างนี้ไง
โดน โดนโดนอุทธรณ์ฎีกาจนถึงฎีกาหมดอะ
ลุกล้ำที่อะไรยังไงนิดเดียวเนี่ยโอ้โห
ครูอะครูครูที่โดน
ที่ที่โดนที่ที่ไอ้ไอ้เรื่อง
เออเออไม่รู้อุทธรณ์ไปยังไงเรื่อง
ค่าอาหารกลางวันเนี่ยนะอ่า
ใช่เออซึ่งเอาเอาอาหารเนี้ยเงินส่วนของชั้นนี้ไปแจกเพื่อเอาไปให้เด็กพอกิน
เพื่อให้เด็กได้กินกันทั่ว
ทั่วทุกคนเห็นไหม
อ่าผิดระเบียบแต่ว่าโดน
ผิดระเบียบแต่ถูกหลักจริยธรรม
อืมอ่า
<laughs> ก็โดนคดีนะครับผมไม่รู้อัยการอุทธรณ์หรือยังนะถ้าเมตตาก็อย่าอุทธรณ์
อืม อืม
นะครับเพราะว่าครูจะได้ทำหน้าที่แต่ถ้าอุทธรณ์อีกแล้วผมก็เชื่อคดีแบบนี้ไปถึงสามศาลหมดอะทีนี้กลับมาเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
อ่าพี่
คดี เด็กส้มอะอุทธรณ์เกือบทุกคดี
ถ้าถ้าศาลยกฟ้องนะ
ทุก
อ่า
ถูกต้องไม่ว่าศาลจะยังไงก็ตามเนี่ย มันไปถึงสามศาลทั้งนั้นแหละนะ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เอาละไม่ใช่เฉพาะอย่างเดียวมันก็มีคนอื่นที่ สีอื่นก็มี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมเรียนว่า เรื่องนี้เนี่ยละเอียดอ่อนมาก มากกว่าคดีทั่วไปเพราะเพราะคนที่กระทำเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี กระทำในการต่างประเทศที่เกาหลีใต้
อืม
อำนาจจึงไม่ได้อยู่ที่อัยการทั่วไปคนเดียว
ใช่เป็นอัยการสูงสุด
อัยการสูงสุด
ตามกฎหมายอืม
เมื่อไม่เคยมีการ ไม่อุทธรณ์
อืม
ผมจึงยืนยันว่าอัยการสูงสุด ท่านนี้ชื่อไพรัตน์ วันที่หนึ่งจะเปลี่ยนเป็นชื่อท่านอิทธิพรก็ตามมีหน้าที่ในการยื่นอุทธรณ์ และไปให้สุดสามศาล
ประเด็นของผมก็คือพี่ ในคณะกรรมการนะ
ครับ
ที่เขาแปดต่อสอง
ครับ
นะฮะที่เขาบอกว่าเขาไม่อุทธรณ์นะ
ครับ
มีท่านอิทธิพรเป็นประธานไง
<laughs> ใช่เราเราก็ไม่รู้ท่านเป็นแปดหรือสอง
เออ
ท่านก็
ก็นั่นไง
ท่านก็อาจจะเป็นมติได้แต่มตินั้นเนี่ยอยู่ที่อัยการสูงสุดอีกแล้ว มติให้อุทธรณ์นะทั้งสิบคนเลยนะผมไม่รู้มีองค์เก้าหรือแปดหรือสิบมันก็บางข่าวก็เจ็ดสองบางข่าวก็แปดสองนะ
อ่า อ่า
ให้ไม่ไม่อุทธรณ์ สิบคนเลย
อ่า
อัยการสูงสุดอุทธรณ์
ก็ ก็ยังได้อยู่
ก็ได้ เออ
อันอันนี้ตามหลักก่อนนะ
เอออุทธรณ์สิบคน
อัยการสูงสุดไม่อุทธรณ์ก็ได้เป็นอำนาจสุดท้ายที่ชี้ขาด
ใช่ ซึ่งอันซึ่งอันตรายเห็นไหม เอ้าหนึ่ง
อ่ะแล้วมันจะมีคณะกรรมการ
ก็มีไปทำไมอ่ะ ก็ถูกไหมเพราะกฎหมายไปปล่อยอำนาจให้แบบนี้ไง
โอ้ได้ขนาดนั้นเลยนะ
เออขนาดที่ประธานศาลฎีกายังไม่มีอำนาจขนาดนั้นเลย
เออแปลกอันนี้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 แปลก
อ่าอ่า อ่าอันนี้อันนี้ต้องแก้กฎหมายอัยการไว้วันหน้านะครับ
อืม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 
ทีนี้คดี นี้เป็นคดีนอกราช
อืม
ผมย้ำนะเราพูดกันในคลิปที่แล้ว คลิปวิดีโอที่อ้าง ว่าไม่รู้ใครเผยแพร่มันมีพรบหนึ่งหนึ่งสองกับพรบคอม
ครับ
ผมก็ยืนยันว่า ผมเป็น บรรณาธิการโทรทัศน์เป็นสื่อมาก่อนเนี่ยวิทยุด้วยมีมาขอหมายศาลมีขอมาทั้ง เต็มไปหมดอะเราก็ต้องให้ตามกฎหมาย
ที่ที่ศาลท่าน พิพากษาว่าอัยการทำหน้าที่ไม่สมภาระการพิสูจน์ คือคลิปนั้นเนี่ยมันสั้นประมาณนาทียี่สิบกว่าวินาทีเอง
ครับ ก็คุณก็ไปขอต้นฉบับที่เกาหลีใต้ดิ
เอาเอาตัวเต็มเลย
ใช่
นะฮะ
เราบอกแล้วว่าไม่ได้เดี๋ยวบินไปเอาเอง
เออ
แต่แต่เราไม่มีอำนาจเพราะอัยการมีอัยการฝ่ายต่างประเทศ
ฮะ นะฮะ
ก็ทำหนังสือไปสิครับ
อืม
ที่สถานีโทรทัศน์เกาหลีใต้ ถ้าหาพิกัดไม่เจอเดี๋ยวบอกให้
ใช่
ถูก
มันจะได้ดูทั้งหมด
ถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องบินไป
เขาส่งมาเอง
เขาส่งมาให้เองผมมาส่งให้อีเมลมาก็ได้รับแล้ว
<laughs> เขาส่งมาเอง เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันส่งส่งทางเมลทางไลน์แป๊บเดียว
อ่าต้องเอาทั้งขอที่ออกอากาศ
นะ แล้วก็เทปต้นฉบับเลย
ซับซับไตเติลภาษาเกาหลี
นะ
และขอต้นฉบับ
อ่าที่ไม่ edit อ่ะ
ผมพูดในฐานะอดีตบรรณาธิการหัวหน้า
ใช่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 เรารู้เรารู้เรารู้
ต้องให้เขาอยู่แล้วครับตามกฎหมายเพราะ
เออ
เรื่องที่หนึ่งตำรวจทำหรือไม่ทำไม่รู้อัยการทำหรือไม่ทำไม่รู้แต่คำพิพากษาออกมาที่เราเห็น
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้อัยการจะอุทธรณ์นะผมย้ำนะถ้าท่านอัยการไพรัตน์ ไม่อุทธรณ์ขอบพระคุณ ขยายเวลาไปแล้ว
อ่าอ่า
อย่ามาเซ็นอุทธรณ์ไม่อุทธรณ์นะ
อ่า
ท่าน พ้นไปเลยปลอดโปร่งแล้วกันไม่ต้องไม่ต้องมีเผือกร้อน
อืม อ่าอ่า
แต่อย่าเซ็นไม่อุทธรณ์นะยังมีเวลาที่หวาดเสียวอยู่นิดหน่อย
เดี๋ยว ก็คือว่าท่านอาจจะ เซ็นไว้ก่อนและก่อนจะลา
ก็ตามมาด้วยตามมาด้วยคดีอ่ะ
ลาราชการ อ๋อ
อ้าวผมบอกเลยผม
แต่ถ้าท่านท่านเซ็นไม่อุไม่อุทธรณ์ ก็ก็ก็อย่างที่พี่ว่าแต่ถ้าท่านเซ็นอุทธรณ์ก็
ก็ไม่รู้ ก็ก็แล้วไป
ก็แล้วไปก็จบ
ก็ทำหน้าที่ครบอ่าแต่ว่าการอุทธรณ์ไปเลยเนี่ยมันก็มีประเด็นว่าได้เอาหลักฐานใหม่เข้าไปแล้วหรือยังเวลามันสั้นมาก
อ๋อ อืมอืมอืม
ผมจึงสนับสนุนให้ขยายอุทธรณ์
ก็ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ซึ่งศาล ยี่สิบสองแล้วขยายได้อีกสามสิบวันสามสิบวันไปเรื่อยๆ
อ่าอ่า
จนกว่าคุณจะได้เอกสาร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนเนี่ย
อืม
ก็ไปถึงอสสอิทธิพรได้
อืม
ท่านก็ให้ทีมงานซึ่ง ตอนนั้นทีมงานอาจจะ ก็ก็แก๊กแก๊กบอกทักษิณพูดไม่ค่อยมีเสียงอะไรทำหน้าที่เป็นหมอ
อืมอืม
เป็นนักกฎหมายแต่ทำหน้าที่เป็นเป็นวิเคราะห์แทนเนี่ย
อืม
ไม่ถูกหรือคุณทักษิณบอกว่าตำรวจบอกเฮ้ย ไม่อยากฟ้องเลย
ถ้าเป็นผมผมไม่ฟ้องหรอก
เอออันนี้ไอ้เนี่ยต้องสอบทั้งคู่ <laughs> นะเออผมไม่รู้กตก็สอบเรื่องนี้ป่ะละของของตุลาการนะ
อ่าเนี่ย <laughs> อ่า
ก็เพราะสรุปว่า เรื่องเขาจะสอบตำรวจสอบอัยการสอบศาลเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราแต่เอาหลักฐานที่หนึ่งคือ
ครับครับ
เทปต้นฉบับ มาจากเกาหลีใต้หาได้
ไอเราก็อยากจะดูฉบับเต็มอ่า
อ่าโอเคนะ ส่วนที่สองนะ หาไม่ยากหรอกว่าใครคือคนเผยแพร่คนแรก
โอเค
กระทรวงที่หาได้เลยคือ ดี อี
อ่าอ่า
มันย้อนกลับไปได้หมดแล้วไม่ว่าคุณจะลบแล้วอ่ะ
ไอ้ก็เรียก digital footprint
ถูกต้องครับ และ ตลกมากคือ คนที่อ้างว่าพยานที่มาเผยแพร่ไม่เห็นว่าเป็นการ หมิ่นสถาบัน มันจะให้ความเห็นว่าหมิ่นได้ไงมันเป็นคนเผยแพร่มันก็โดนด้วยสิ
<laughs>
มันต้องให้ความเห็นว่าไม่หมิ่น
ถูกถูก
ถูกหรือเปล่า
ถูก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 
ไอ้นี่มันหลักมันมันเชื่อไม่ได้อยู่แล้วพยานคนนี้เพราะถ้ามันบอกว่าเห็นว่าหมิ่นสถาบันมันโดนข้อหาเลย
และ อ่าแล้วตอนนั้นไอ้พวกที่คิดไม่ดีเผยแพร่ข้อมูลโจมตีสถาบันก็เต็มพืชไปหมดทั้งโซเชียลมีเดียเลย
ถูกต้องนะอันที่สองเนี่ย อัยการก็ต้องหักล้าง ว่าสิ่งที่ตำรวจหรือหรือพยานเนี้ยที่บอกว่า เห็นคลิปนี้เป็นคนแรกเนี่ย
อ่า
แล้วทั้งหมดไม่เคยเห็นว่าหมิ่น
อ่า
สถาบันเนี่ย
อ่า
มันฟังไม่ได้มันต้องเอาออกไปก่อน
อ่า อ่า
ถูกไหมนี่ตัดเขาเรียกตัดออกเลยพยานนับถือไม่ได้
อ่า อ่า
เพราะเพราะมีผลประโยชน์ได้เสียเพราะตัวเองจะโดนติดคุกด้วย
ใช่
ถ้ามันหมิ่นอ่ะโอเคอันที่สาม
อ่า
พยานสำคัญ ดรเอียนผมจำชื่อจริงแกไม่ได้หรอกดรอะไรเนี่ย
อ่าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาพยานฝ่ายโจทก์
ถูกต้องเป็นราชบัณฑิตและเป็นนักเรียนทุน
อืม
กรมสมเด็จพระเทพ คุณคิดว่าจะเป็นนักเรียนทุนแบบนี้ มีความหมายยังไงเขาเก่งมากแสดงเขาเก่งมาก
อืม อ่า
ผมย้ำนะว่าเราเคยพูดกันแล้วว่าการที่คำพิพากษาออกมาเราไม่เห็นตัวรายละเอียดเห็นแต่ press release เนี่ย
อืม
ด้วยพยานสอบไม่ดีจากตำรวจหรือทนายจำเลยซักค้าน
อืมอืม
หรือ อัยการทำอ่อนผมไม่รู้
อืม
หรือพยานที่ไปให้การในนั้น
อืมอืม
คนหนึ่งคนใดมี
อืม
น้ำหนักที่ทำให้เพราะมันเป็นการประชุมลับ ไต่สวนลับ
นั่นไงนั่น
พิจารณาลับนี่ไงเราไม่รู้ถ้าถ้าเปิดเผยแบบชั้นสิบสี่เนี่ยผมไปนั่งฟังเนี่ยผมจะรู้ได้เลยว่า
นั่นไงนั่นไง นั่นไง ใช่ใช่ใช่
เออมันจะออกยังไง ก็คือว่าด็อกเตอร์คนนี้ เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงแล้วเก่ง
อืม
แล้วก็สอดคล้องกับที่ผมก็ถามราชบัณฑิตหลายคน ก็ตรงกัน
ที่พี่
ว่าหมิ่น
พี่ให้ ดูเทปนาทีกว่าๆที่เรามีเนี่ยแล้วถามความเห็นท่านว่าท่าน
หมิ่นไหม
คิดว่าหมิ่นไม่หมิ่น
แม้กระทั่งศาลหลายคนที่อดีตศาลทุกคนก็หมิ่นทุกคนก็บอกหมิ่น
อ๋อ อ่าอ่า
โอเคได้นั่นเป็นความเห็นทางกฎหมายที่อาจจะเห็นต่างกันได้
ครับ
แต่การตัดพยานเนี้ยบอกว่าเคยร่วมการชุมนุม ของ ของใครไม่รู้เป็นชุมนุมพันธมิตรหรือกปปสไม่รู้เนี่ยแล้วตัดน้ำหนักเนี่ยผมบอกไม่ได้
อืม
เพราะคดี เด็กส้ม <laughs> อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ก็ดีหมอตุลชยันชัยพร
จัดชยัน คมสันโพคงเนี่ยนะ
ก็ไปให้การนะก็ชุมนุมหมดแล้วผมก็ย้ำนะว่าผมเนี่ยก็ไปชุมนุม
อืม
พันธมิตรกปปส
อ่า
นปชนปชผมไปนะ
อ่า อ่า
ทั้งราชประสงค์สองรอบ
อ่าฮะ
ราชดำเนินแต่ไม่ได้ไปผมไปในฐานะไหนผมไม่บอก
อืม <chuckles>
ชุมนุมที่เสื้อส้มชุมนุม ที่ ราชดำเนินหน้าแมคโดนัลด์ที่สาดสีตำรวจผมก็ยืนอยู่ข้าง น้องลูกเกด
อ่า
<laughs> กับไบรท์ผมก็ยืนอยู่ข้างๆแต่เขาไม่เขาเขา
ที่ที่ ที่ถามหาพี่อะนะ
เขาจำไม่ได้ว่าผมเป็นใครเขาไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนั้นแหละเออนะพอเขาจะสาดสีผมก็เดินหลบมาหน่อย
<laughs>
<laughs> ไม่ให้โดนสี
อืม
สี่แยกราชประสงค์ ที่คุณติดป้ายประกาศล่าผมอะ
อา
ผมก็อยู่ตรงนั้นแหละ
อา
แต่ไม่ได้ถ่ายรูปป้ายเป็นตัวอย่าง
<laughs>
เดี๋ยวจะมารู้ภายหลังว่าเราแต่งกายไปยังไง
คือการชุมนุมโอ้ไม่ผมก็เหมือนพี่อะ แดงชุมนุมผมก็ไปดู
ครับ
ใช่ไหมฮะอ่าเหลืองชุมนุม อ่ากปปส เราก็ไป
ต้อง
มันไม่ได้เกี่ยวว่าเรามีอคติใช่ไหมเออ
ถูกต้องเราอาจจะเห็นด้วยเราจะเห็นต่างหรือเราอาจจะ ไปสังเกตการในฐานะสื่อก็ได้
จริงๆในทางแบบนี้เขาเรียกว่าตรรกะวิบัตินะพี่ก็คือโจมตี
ครับ
ตัวบุคคลใช่ไหมอ่าโจมตีพยานโจมตีเรื่องส่วนตัวของตัวบุคคล
ครับ ใช่ ซึ่งมันไม่ควรมีน้ำหนักในการตัดพยานนี้
ถูก
เห็นไหม
อ่านั่นไง
อ่าอันนี้ก็ไม่ก้าวล่วงศาลนะ
อ่า
ถ้าเห็นว่า พยานนี้ไม่เพียงพอก่อนอุทธรณ์อัยการหาพยานใหม่มาเพิ่ม
เยอะแยะเลย
เยอะแยะ
ที่เอาที่ไม่เคยชุมนุมอ่ะ
เออหรือจะเอาชุมนุมแบบอานนท์ <laughs> เอาอาจารย์ชัยยันเอาคำสันก็ได้อาจจะถูกไหม
<laughs> เออเออ เออเออ เออ
อ่า หรือแม้เอาเอาอย่างจตุพรก็ได้ชุมนุมฝ่ายนปช <laughs> คือมันมันไม่ได้ในการตัดน้ำหนักแบบนี้นะครับผมเวลาไปขึ้นศาลเป็นพยานผมก็โดนเวลาทนายจำเลยหักล้าง
<laughs> อ่าอ่า
เขาจะหักล้างแบบนี้แหละ
ก็ถูกแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นเป็นดุลพินิจ
ครับ
อ่าใช่ไหมฮะ
เพราะเราเห็นข้ออ่อนของคดีนี้เนี่ย จึงยิ่งสมควรอุทธรณ์ไง
ใช่
เออ
ยิ่งยิ่งคือแค่ของผมนะพี่แค่คำเดียวว่าอัยการทำหน้าที่พิสูจน์ไม่สมภาระเนี่ยไอ้อย่างนี้มันต้องอุทธรณ์แล้วเพื่อเพื่อศักดิ์ศรีถูกไหมเออไม่ใช่ว่าไม่อุทธรณ์
ครับ ก็ก็เรียน เรียนว่าอย่างนี้ครับอดีต รองประธานศาลฎีกา อดีตอธิบดีอัยการอดีตหมดนะที่ต้องพูดเนี่ยเพราะจะได้ไม่ไปพันกับปัจจุบัน
อืม
รวมถึงนักกฎหมายหลายคนที่เป็นอาจารย์ผมเนี่ย
อืม
ท่านก็บอกว่าคดีนี้มัน แปลงแปลง
อ๋อ
แปลงแปลงและสมควรอุทธรณ์อย่างยิ่ง
อืมอืม
เพื่อพิสูจน์ ความยุติธรรมไปจนถึงชั้นศาลฎีกา
อืมอืม
ทั้งอุทธรณ์และฎีกาเพราะฉะนั้นผมย้ำนะครับเราต้องพูดต่อเนื่องเพื่อให้สังคมได้เฝ้าติดตามท่าน อัยการสูงสุดทั้งสองท่านที่ท่านได้ถวายสัตย์ต่อพระเจ้าแผ่นดิน
อืม
ในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
เพื่อประโยชน์สุข ของประชาชนและที่สำคัญคือ คดีนี้คือหมิ่นพระเจ้าอยู่หัว
อัยการทำหน้าที่ พระแผ่นดินนะโอ
ทนายแผ่นดินเออ้ไม่อุทธรณ์ได้ยังไงนะเอาโอเคอันนี้เราก็ รอติดตามอาทิตย์หน้าต่อไปว่าเขาไม่อุทธรณ์พ้นแล้วอาทิตย์หน้าก็รู้แล้วว่าอัยการสูงสุดไพรัตน์เนี่ยจะทำอย่างไร
อ่า
แล้วไปเหลือท่านอธิบดีอัยพร
ท่าน อิทธิพรอิทธิพร
อิทธิพรจะจะทำทันไม่ทันก็ไม่ทันก็ขยายเวลา
อ่าอ่า
อ่านี่ผมเราก็ให้คำแนะนำไปอ่าไปขอพยานเพิ่มอะไรว่าไปเอาให้เข้มเอาให้ชัดส่วนหน้าที่ของศาลอุทธรณ์ในการวินิจฉัยจะเชื่อหรือไม่เป็นเรื่องของศาลอุทธรณ์
อ่าอ่า อ่า อ่า อืม ครับ
แล้วถ้าให้ไปให้สุดให้ความเป็นธรรมอีก
อ่า
ก็ไปถึงศาลฎีกา สามชั้นศาล
ใช่ใช่เอาเอาให้มันจะกลายเป็นบรรทัดฐาน
ครับ
นะฮะว่าตกลงเนี่ยพูดคลุมเครือคลุมเครือ
ครับ
อ่าแปลว่าอ่าก็เรียกว่าอ่าคำลูกคำดอกแบบนี้เนี่ยตกลงผิดไม่ผิด
ครับ
ใช่ไหมฮะอ่ามันจะได้เป็นเป็นเป็นที่ ยุติ
ยุติส่วนส่วนท่านอิทธิพรที่เป็นประธานองค์คณะแปดคนสิบคนอะไรเนี่ยนะ
อืม อืม
จะมีความเห็นยังไงผมไม่ไปติดตาม ระหว่างนั้นท่านเป็นรองแต่ระหว่างท่านเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยท่านต้องมีความเห็นเองละ
อ่าถูกถูก
อ่าเราก็ต้องให้เกียรติว่าเดี๋ยวรอท่านเป็นเบอร์หนึ่งแล้วท่านให้ความเห็นที่ถูกต้องตามหลัก
อ่า
นิติรัฐนิติธรรมแล้วกันนะครับแล้วก็ย้ำว่าเป็นคดีความมั่นคงเป็นคดีหมิ่น
อ่า
พระเจ้าแผ่นดินหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์
สมมุติไม่อุทธรณ์ จะมีกระบวนการอะไรตามมาไหมพี่เหมือนอ่าพี่ยกตัวอย่างเรื่องคดีบอสแบบนี้
ครับ
ก็เคสนี้จะจะมีกระบวนการไป
ผมผมเชื่อว่า ภาคประชาชนก็ดี ส่วนงานกฎหมายทางวิชาการก็ดีเนี่ยเห็นเรื่องนี้ว่าไม่ถูกต้อง
อืม
นะครับส่วนจะไปดำเนินการแบบคดีบอสที่ตอนนั้นนายกประยุทธ์ตั้งสอบใหม่แล้วดำเนินคดีโดยที่อาจารย์วิชาเห็นไหมอันนั้นก็ทำได้
อืม อ่าอ่า
เราไม่รู้หรอกเดี๋ยวรัฐบาลหน้าจะเป็นใครอาจจะเป็นคุณอนุทินอยู่หรือเปล่าหรือไม่ใช่
อ่า อืมอืม
หรืออาจจะมีกระบวนการที่เห็นว่าเรื่องมันไม่ถูกต้อง
อืม
หรืออาจจะมีคนเห็นว่าเรื่องนี้รวบรวมรายชื่อประชาชนเข้าสู่กระบวนการไต่สวนหรือไปยื่นศาลทุจริตมันมีหลายขั้นตอนมีหลายแบบ
ยังยังได้อยู่นะยังได้อยู่
ผมยืนยันว่าส่วนตัวนะไม่อยากไปกระทำเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่
จึงออกมาพูดนะครับ
ก็จริงๆถ้าอัยการอุทธรณ์ก็ทำหน้าที่ภาระของอัยการครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะที่เหลือก็ศาลจะว่ายังไงก็มาว่ากันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวมีเวลาอีกนิดหน่อยเผื่อจะพูดถึงคดีของคุณแพทองธาร
อ่านั่นอ่าเนี่ยจะ
และก็หนึ่งสี่สี่พี่น้องไปแต่หนึ่งสี่สี่ไว้พูดอีกเทปมันก็ได้แต่ว่าคดีแพทองธารเนี่ยยังมีคดีค้างนะ คำที่อาจารย์แก้วสรรประกาศบนเวทียี่สิบแปดมิถุนา
อ่า
พ่อ ติดคุกลูกออกไป
อ่า
ขณะนี้ทั้งสองอย่าง
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วแต่แต่มัน ก็ยังเห็นว่ามันยังมีปรากฏการณ์ซึ่ง ในฐานะที่เป็นผู้ไปร่วมกับภาคประชาชนและทำงาน ภาคกฎหมาย
อืม
ก็ยืนยันว่าคุณแพทองธารยังมีคดีติดตัวที่ ผม ทนายนิติธรอาจารย์คมสันโพคงไปแจ้งที่กองปราบสอบสวนกลาง
อืมอืม
ซึ่งได้ส่งสำนวนไปให้คณะกรรมการปปชแล้ว และหลังจากที่ผมไปฟังการไต่สวนในศาลรัฐธรรมนูญ
อืมอืม
ที่คุณแพทองธารไปให้การนั้นเนี่ย เราก็ได้ไปยื่นคำร้องเพิ่มเติมที่ปปชด้วย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นคดีของคุณแพทองธารมันไม่หยุดแค่การพ้นจากหน้าที่ มันมีการผิดทั้งจริยธรรมตามที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยซึ่งลงราชกิจจาแล้ว
ครับ
ขณะนี้ปปชมีหน้าที่
อืม
ที่ต้องเดินไป ในจะเดินแท็กเดียวก็ได้หรือเดินสองแท็กก็ได้
อืม
แท็กหนึ่งคือมันมีคนร้องอื่นอยู่แล้วเรื่องคุณแพทองธารทั้งสวสามสิบหกคน
อืม อืม
ชุดหนึ่งที่ไปร้องศาลแล้วเขาไปร้องที่ปปชด้วย
อืม ครับ
มี
อี้ป่ะ
อี้แทนคุณไปร้องด้วยและจำไม่ได้อีกหลายคนแล้วก็มีชุดผมไปร้องด้วยเพราะฉะนั้นปปช
อืม ครับ
จะต้องเอาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผูกพันทุกองค์กรรวมถึงผูกพันปปชด้วย
อืม
เร่งส่งศาลฎีกานักการเมือง
อัน
แบบเดียวกับคุณนาทีคุณปารินาคุณอะไรกนกวรรณ
อาๆ อา ๆ ๆ
และทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม
คุณแพทองธารต้องถูกส่งโดยไม่ต้องทำสำนวนเพิ่มเลยนะ
อืม
เอาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ซึ่งออกมาแล้ว
ออกมาแล้วส่งไปศาลฎีกา
อา ออกมาเมื่อ เนี่ย สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ลงราชกิจจาเรียบร้อย
อาๆอา
นะว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเพราะก็ส่งไปศาลฎีกาศาลฎีกาก็จะตามมาด้วยการตัดสิทธิทางการเมือง
อา อืม อืม
และถ้ามีโทษก็จำคุกก็ว่าไป
อืม ๆ
คดีที่สองที่ผิดในกฎหมายอื่นไม่ว่าจะเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ด
อืมๆ อืม
เอ่อเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดตามหมวดสามความมั่นคงนอกราชอาณาจักร
ครับ
สี่ห้า มาตราเนี่ยจริงหรือเท็จ ก็ปปชก็สรุปส่งไปด้วยก็ได้ในคราวเดียว
อืม ๆ
ก็จะได้จบหรือถ้าท่านจะแยกคดีก็ได้
อืมๆ
ครับ
ปกติทำ ไทม์ไลน์มันโดยทั่วไปเนี่ย ปปช.จะใช้เวลาเท่าไร
อย่าบอกว่าอย่าอย่าอย่าบอกโดยพลันนะเดี๋ยวโดยพลัน
<chuckles> เดี๋ยวโดยพันของโด
โดยห้าเดือน
โด โดนนั่นเนี่ย ตอน หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งสี่สี่ ใช่ไหม
คือคืออย่างนี้ครับเรื่องนี้เนี่ยคณะกรรมการปปชก็มีมติ
<chuckles>
รับเรื่องนะ
เออ
แล้วเข้าใจว่า อนุนี้เนี่ยท่านประธานเป็นเองถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม ๆ
ถ้าท่านประธานเป็นเองก็จะเร็ว ความความเห็นผมเนี่ยไม่ก้าวล่วงท่านประธานที่เคารพกันอยู่
อืม
มันเสร็จแล้วล่ะมันเสร็จโดยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ มันไม่ต้องเสร็จอย่างอื่นเลย
ถูก ๆ ๆ ๆ
ประเด็นแรกจริยธรรมเนี่ย เอาวันนี้ ใครก็ค้านไม่ได้ส่งศาลฎีกานักการเมืองไปเลย
อา
ประเด็นที่สองสอบสวนกลางเขาทำสำนวนเสร็จแล้ว ท่านก็เอาสำนวนสอบสวนกลางเนี่ย
อ๋อ
เขียนลงไปในสำนวนปปชแล้วมีมติกรรมการปปชว่าผิดอันที่หนึ่งคือตามศาลรัฐธรรมนูญ
อา อืม อืม
ผิดอันที่สองตามที่สอบสวนกลางส่งมาป
อืม
ปชลงมติว่าผิด
อืม
ก็ส่งไป จบแล้ว
นั่นแหละ คือตอนเนี้ยคนก็ คนก็รู้สึกเยอะ หลังจากคุณทักษิณ คุณแพทองธารออกอะไรนะ ลูกออกไปพ่อติดคุก มันมีทั้งคดีที่มันค้างตึงของทั้งคุณแพทองธารทั้งคุณทักษิณนะ ที่ ที่สิบสองข้าราชการและที่
ครับ
ที่จะโดนอีกนะฮะ รวมถึงคุณทักษิณที่เป็น
อ่า คดีคดีอันนั้นคือดีชั้นสิบสี่ สิบสองคนซึ่งอันนั้นขยายผล
ใช่ไง แต่ทีนี้เนี่ย คนเขารู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ
ชา
อู้
ปปชมีคนแปลแต่ผมขออภัย
ที่อาจารย์แก้วสรรวะ
เป็นไปอย่างเชื่องช้า
<laughs> อาจารย์แก้วสรรบอกว่าอะไร ป้อง ป้องกันและปราบปรามการป้องกันการทุจริตอะไรเนี่ย
อ๋อป้องกันของป้องกันอีกที ไม่เป็นไรก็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 ให้กำลังใจเพราะว่าคดีของปปชเนี่ย
<laughs>
เกือบเกือบสองหมื่นคดีแต่ผมเนี่ยก็เคยมีความเห็นส่วนตัวกับอดีตท่านประธานและกรรมการหลายๆท่านว่า
อ๋อ อา
บางทีเราจับปลาทั้งแม่น้ำไม่ไหว
อืม
นะครับเรื่องแบบนี้ส่งให้ปปทก็ทำเรื่องเล็กเรื่องน้อยอบตเรื่องสจสท
อืม อืม ๆ
รองนายกอบจอบตพวกนี้ให้ปปทก็ทำ ส่วนปลาใหญ่ในแม่น้ำเนี่ย มันยังไล่ กินปลาเล็กปลาน้อยยังเป็นจระเข้ไล่อะไรพวกนี้เราต้องจับพวกนี้ครับ
อืม อืม
มันจะเป็นตะเข้ตะกวดต้องจับมันให้หมดโดยสัตว์ใหญ่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกาหลีใต้เขาเปลี่ยนประเทศได้
อืม
เขาเปลี่ยนจากประเทศคอร์รัปชันด้วยการดำเนินงานของภาคประชาชน
อืม
มาชุมนุมเช้าเย็นกลับนะแปดแสนคน
อืม
แล้วทำไมถึงนายกถูกจับอ่ะก็เพราะปปชของเกาหลีใต้เขาเขาเข้ม
อืม อืม
อ่าแล้วเขาลดทอนอำนาจอัยการ
อืม
ลงบางส่วน
อืม
แล้วเขาเปลี่ยนให้ตำรวจทำหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็สลับไขว้อำนาจซึ่งซึ่งวันหนึ่งเราต้องมาปรับเรื่องโครงสร้างกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
แต่ขณะนี้อยู่ในมืออำนาจปปช
อืม
เพราะฉะนั้นปปชมีหน้าที่เร่งคดีของ
ทั้งคุณแพทองธารทั้ง
คุณแพทองธาร
ฝั่งฝั่งชั้นสิบสี่อ่ะ
ซึ่งแพทองธารเนี่ยเคลียร์เกือบหมดแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยส่วนคดีชั้นสิบสี่ของคุณทักษิณก็
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกนิดนึง
ก็เนี่ยมาแล้วมามาแล้วมาแล้วเหมือนกันนี่เออ
มาอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ทำเรื่องต่อได้
อาทิตย์นี้ไม่มีเดี๋ยวผมส่งไลน์ไปให้
<laughs>
<laughs> คำพิพากษาผมของศาลบังคับคดีศาลบคหนึ่งทับสองห้าหกแปดเนี่ย
อืม
ปปชซึ่งศาลระบุว่าเป็นโจทก์
อืมอืม
อัยการศาลระบุว่าเป็นโจทก์ได้คัดสำเนาไปเรียบร้อยแล้วซึ่ง
อ่าอ่าโอเค
ซึ่งอยากจะได้เพิ่มนะว่าคำให้การพยานคนไหนท่านเอาไปประกอบสำนวนได้เลยเช่นไอ้ผู้คุมมันบอกว่าห้องหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดมันเป็นเท็จเนี่ยนะ
อืม
ท่านก็เอาไปประกอบสำนวนได้เลยว่าไอ้คนนี้ต้องโดนสิบสองก็จะขยายเป็นยี่สิบ
อืม อืมอืมถูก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 
หมอคนไหนที่เซ็นใบรับรองแพทย์ที่ไต่สวนในศาลรองเลขาปปชและผอ.สำนักไต่สวนทั้งหลายนั่งอยู่ในศาลตลอดเวลาที่ไต่สวนทุกปาก
อ่า อ่า
จดไปหมดแล้ว
อ่า
ขอคัดคำให้การของพยานในศาล
อืม
แล้วก็ดำเนินคดีเป็นรายบุคคล
ครับ
ไอ้คนเซ็นหกสิบวันสามสิบวันหนึ่งร้อยแปดสิบวันใครบ้างเป็นเท็จยังไงบ้าง
อืม อืม
พยาบาลเวรหมอคนไหนที่ยังไม่เกี่ยวผู้บัญชาการคนไหนพัสดีคนไหนที่ยังไม่เกี่ยวที่ยังไม่ได้เติมปปชขยายสิบสองเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบกว่าคนได้
อืม
สามคณะกรรมการพักโทษศาลเห็นแล้วว่าคุณไม่อยู่ในเกณฑ์เลยหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ไม่ได้นอน
อ่านี่ล็อตล็อต ได้อีกล็อตหนึ่ง
อันนี้ปปชก็ทำเป็นแบบ จี ทู จี ภาคสอง
อ่า
ทำอีกคดีหนึ่งได้
<laughs> อ่า
อ่าอันนี้ก็ทำเป็นคดีชั้นสิบสี่ภาคสองได้
ผมว่าอีกสักเดือนหนึ่งควรจะเห็นความเคลื่อนไหวความคืบหน้า
ควรครับควรควรละทั้งสองอันเนี่ยเป็นคดีที่ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเหมือนหนึ่งสี่สี่
อืมอืม
ทั้งสองคดีนี้เป็นคดีที่มีคำพิพากษา
ถึงที่สุดแล้ว
ทั้งสองคดีแล้ว
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยของหนึ่งสี่สี่ยังมีเฉพาะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคดีคุณพิเชษฐ์สองคดี
อืม อืม
ซึ่งอาจจะ complicate ซับซ้อนหน่อย
อ่าอ่าอ่า
นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผม กับคณะก็จะทำความเข้าใจเพิ่มเติมให้ปปช.แต่ว่า ก็เรียนว่าโดยพลันท่านในห้าเดือนแล้ว
อ่าโอเคครับอันนี้ทั้งเทปนี้เนี่ยทั้งอัยการทั้งปปชนะฮะอ่ะ
<laughs> นะ บ้านเมือง
แล้ว
ไม่ได้มีปัญหา เรื่องความยุติธรรมแต่ที่เรามีปัญหาความล่าช้าก็คือทำให้เกิดความไม่ยุติธรรม
อ่าอ่าอ่า
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงบอกให้ทุกคนที่มีหน้าที่ทำให้ดีที่สุด
อ่า
เพราะฉะนั้น หน่วยงานที่มีหน้าที่ของตัวเองเนี่ยรับผิดชอบตัวเองนะ
ครับ
ตรงไปตรงมาทำตามเวลาตามกรอบ
อืม
ผมว่าบ้านเมืองเดินต่อได้ที่เรามีปัญหาเพราะว่าเราไป
อืม
delay tactic กันเอง
อืมอืม
เราปล่อยให้ศรีธนญชัยลูกเล่นทางกฎหมายเราปล่อยให้องค์กรอิสระกินขนมเราปล่อยให้คนวิ่งเต้นสามารถจัดการขนมสาลี่
อ่า
ไปศาลไป สาลี่เนี่ยรู้ไหมสาลี่เขามีสุพรรณด้วยนะผมจะบอกผมจะบอกให้นะมีมีคดีสาลี่นะเดี๋ยววัน
<laughs> อ๋อ นี่พี่กำลังจะบอกใบ้อะไรใช่ไหม
วัน บอกใบ้วันหน้าจะมาอธิบายเดี๋ยวให้เขาสอบกัน
นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้มันมีมูลก่อน
อ่า ขนมสาลี่สี่ร้อยถุง
อ๋อ
ล้มคดีบางคดี
อ๋อเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทำได้นะอันนี้เอออันตรายมากแม้กระทั่งขนม
อ่า
โจ๊กฮ่องกงก็มีนะ
อ่า
อ่าออกไปแล้วคนหนึ่งราชการนะแต่ต้องไปออกข้อหาอื่น
อ่า
อันนั้นก็ไปออกข้อหาปั้มบนรถไฟแต่จริงๆไปรับขนมโจ๊กที่ฮ่องกง
อืม อ่า อืมกินโจ๊กไปกินโจ๊ก
แล้วกินโจ๊กแล้วก็มีแล้วก็มีบางคนก็ไปกินโจ๊กที่ฮ่องกงเหมือนกัน
ไปกินโจ๊ก อ๋อ
หลายคดีส่วนใหญ่เขาชอบไปกินโจ๊กกันฮ่องกง
อ๋อ
หมายถึงไปไปตรวจตรวจรับเงิน
เอ้ยอันนี้ก็ต้องฝาก ศาลเขาก็มีหน่วยงาน
มีครับแต่ว่าก็ใช้กตกตก็มีมติสอบ
อืมเพราะว่าคดีที่ที่ที่ให้ออกก็คือกตถูกไหมฮะที่ที่ไป
กตครับ มันมีก็
ประพฤติมิชอบ
มันมีมันมีมันมีสองสามคดี
เรื่องละเมิดทางเพศเห็นไหมเอออืม
อะไรอย่างนั้นนะครับก็ก็ไม่ได้ไปกล่าวหาเขาว่าไปกินขนมไม่กินขนมเนาะแต่ว่า
แต่ไม่เขาโดนเรื่องละเมิดทางเพศนี่
เอาโดนเรื่องละเมิดทางเพศ
ใช่ใช่
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเอาละฮะดูกันนะอีกหนึ่งเดือน นะฮะน่าจะได้ความชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณพี่เอมากครับ
ครับ
ผมใช้ประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีในการติดตามสถานการณ์การเกิดสงครามโลกครั้งที่ สาม และกลั่นกรองมาเป็นหนังสือเล่มนี้ครับ หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม